สวัสดีค่ะ แม่ๆ ค่ะ วันนี้แม่ควาญเกิดอุบัติเหตุค่ะ รถซาเล้งหักค่ะคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ พอดีแม่ควาญมาขนหญ้าให้พี่มอสนะคะ พอดี ดูค่ะ นี่ น่าจะเป็นโดนเหล็กค่ะ นี่โดนเหล็ก โดนเหล็กซาเล้งนะคะ นี่เรายังอยู่ในป่าค่ะนะคะ นี่ทาง เดี๋ยวจะโทรให้เขาเอารถมารับนะคะ ตอนนี้รถซาเล้งของแม่ควาญหักนะคะ หัก เหล็กนะคะ เหล็กน่าจะโดนขานะคะ โอ้ย แม่ควาญ เคราะห์แล้วค่ะ มีเคราะห์แล้ว ซาเล้งหักค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ แม่ควาญนั่งอยู่ในป่าหญ้านะคะ ซาเล้ง ซาเล้งทำงาน สงสัยได้ไปหาหมอมั้งเนี่ย แต่มันไม่ลึกหรอกค่ะ แค่หนังถลอกแค่นั้นเองนะคะนี่ โน่นค่ะ ซาเล้งหัก โอ้ย ขนหญ้าเยอะไปหน่อยค่ะ เพราะว่าอยากจะให้พี่มอสเขาได้กินนะคะ เยอะๆ พอดีน่าจะโดนนะคะ เหล็กตรงนี้หรือเปล่าเนาะค่ะ ที่โดนขาแม่ควาญเมื่อสักครู่ นี่ค่ะ ซาเล้งของเราหัก โอ้ย แผลเบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้ย จะทำงานตัดหญ้าพี่มอสได้หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่าจะไปเย็บหรือเปล่า แม่ควาญขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปโทรศัพท์ให้คนมาช่วยก่อนนะคะ โอ้ย หักตรงไหนเนาะ นี่ค่ะ ดีนะคะ ไม่เป็นเยอะกว่านี้ ถ้าเป็นเยอะกว่านี้แย่เลยค่ะ แม่ควาญ เดี๋ยวแม่ควาญขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ควาญก็นั่งค่ะ นั่งอยู่ในป่าหญ้านี่แหละค่ะ นี่ นี่ค่ะแม่ควาญ